ครอบครัวแรงงานไทยเดินทางไปอิสราเอลเพื่อไปรับแรงงานไทยที่ได้รับการปล่อยตัว หลังจากที่กลุ่มฮามาสปล่อยตัวห้าแรงงานไทยเมื่อวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมาโดยสองในห้าเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีคือนายวัชระชาวตำบลท่าลี่อำเภอกุมภวาปีและนายสุรศักดิ์ชาวตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุงโดยก่อนหน้านี้ญาติได้ทำหนังสือเดินทางเพื่อเดินทางไปรับที่ประเทศอิสราเอล โดยที่บริเวณสนามบินนานาชาติอุดรธานีนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนายปริญญาศรีประเสริฐแรงงานจังหวัดอุดรธานีส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอุดรธานีได้เดินทางไปส่งญาติของสองแรงงานไทยขึ้นเครื่องบินก่อนจะไปรับหนังสือเดินทางและขอวีซ่าที่กรุงเทพและเดินทางต่อไปยังประเทศอิสราเอลเพื่อรับตัวแรงงานไทยชาวอุดรธานีที่ถูกปล่อยตัวทั้งสองรายส่วนจะเดินทางกลับถึงบ้านวันไหนต้องรอฟังข่าวจากทางคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่อยู่ประเทศอิสราเอลแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งครับ